อันนี้ก็ identity v ให้ภูมิอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ มาที่บ้าน บ้านนี้
คือเมื่อกี้ผมก็แบบลองเล่นกันหลายๆรอบแล้วไงแต่ว่าชนะตลอดเลย คือแบบชิลใช่ไหม
เออชิวก็ชิว
ธรรมดาครับ
โอ้ ผีนี่โอ้ตามแม่งตามติดชีวิตกูเลย
โอ้โหมึงมึงเปิดมามึงโดนแต่ต้นเกม
เออกูโดนตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเฮีย
เฮ้ยเหมือนกูเห็นแล้วนะ
โคตรจังไรเลยผีเฮีย จุกกับหลังนี
เหมือนกูเห็นมึงไวๆนะเมื่อกี้
่
อุ๊ย
เรียบร้อย โดนแล้วหนึ่ง เฮีย
แต่เป็นทนายกูดูได้นะโอ้ยกาบินมา
โอ้เฮีย
อีกเครื่องนี้กูขอดูก่อน
สวยวิ่งมาช่วยกูแล้ว
ไหนวะ
เจอกั
โดนดัก
น
ขอให้พวกมึงโดนดักแน่นอน เฮ้ย โหเชี่ยโดนไปแล้วสองตับ แปะ
เพื่อนกูแม่งดีว่ะวิ่งแล้ว
เดี๋ยวกูไปช่วยกูอยู่ข้างหลัง กูมาช่วยแล้ว
โอ้กูล้มกี่รอบแล้วเนี่ย
มาตีกูหน่อยอ่ะ นะ
ต้องตีวืดอ่ะ
ตีวุฒบ้างไหนอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ย สกาปาฮูอ่ะ เชี่ยโดนเฉย อุตส่าห์มาโชว์เซียนเหมือนเรียนมา เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนช่วยมันจะทันพวกผมไม่ทันนะ เออ
เฮียกูโดน
นี่โอ้โหแป๊บเดียวจริงๆนะภูมิ โอ้โหลุกปุ๊บล้มทันที
ไอ้เฮีย
มึงโดนแล้วกูมีโอกาสหนีทันนะ ถ้าเพื่อนมาช่วยกูเนี่ย สับเปลือมาช่วยกูแล้ว โอ้โห
ไม่ได้ลุกอ่ะ
แม่งหรือ
ปิดคลิปเลยเชื่อกู อายไขด่า ไม่ได้ลุกอ่ะ
ชนะเชื่อกูตอนนี้มันชนะอยู่แล้ว เชื่อเชื่อกูชนะเฮียเชื่อกู คือแบบ
ชนะ ชนะแต่มึงเป็นวิญญาณเนี่ยนะ
มึงรอดูนะ
โอ้ไม่เป็นวิญญาณว่ะ
กูอะของแท้มึงตายหาไปแล้ว
เออกูตายหาแล้ว กูลุกแป๊บเดียวมันก็แตกลุกแป๊บเดียวมันก็แตก
โอ้สมเพศเวทนาว่ะ
มันไปหามึงหรอก
ไอ้เชี่ยแล้วมึงดูแผนที่ยังไงวะ เออดีโกทนายมาดูแผนที่ไม่เป็นนะครับ ไปละ
มันไปหามึงหรอก เยโดแม่งว้าไปไหนวะ
จุก อ๋อกูอยู่ไหนอะ เดี๋ยวให้กูจุกโชว์ให้เด็กน้องหนู
พี่อยู่ไหนวะ เอ้ยไอ้บอยกูจะบอกอ่ะ
<coughs> ไหน
กูไม่เห็นผีสักตัวเลย มึงไม่
กูเห็นนะ กูกูเห็นนะเนี่ยไง แปะ เอาแกะ เพื่อนอยู่ไหนวะ
เพื่อนอยู่นู่นน่ะ
เชื่อกูยูให้มา กูหนีละ
เรียบร้อยมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้เอาแต่ตามกูเนาะ เออดี
ไอ้บอลดิบอล บอลมันบอลมัน
เออ โอ้โหแต่ตามกูเนาะ แม่ง เออดีโดนจับแล้ว
แม่งไกลกันจัดเลย เป็นเพื่อนกูหน่อยเปล่าเป็นเพื่อนกูหน่อยเปล่า
ใครฮะครับเปิดแผนที่ไม่ได้ด้วย เฮ้ยเพื่อนมาช่วยกูละ ไปละ
เรียบร้อยตามไล่มึงหรือเปล่าเยสเอาว่าตามไล่ด้วย
โอ้โห
ไม่ได้หนีอ่ะ
มาวะโอ้โหแม่ง
ไม่ได้หนี
ไอ้เหี้ยแม่งทำตัวหลอยถ้วยเกินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอื้อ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 
เออ เออ
อ่ะแม่งที่เดิม
เออ
โอ้กูแพ้โอ้กูโดนแล้ว ดูอ่ะการหลบหนีล้มเหลว โอ้แม่งอายเขาว่ะ
เสียวใครวะ
ไอ้เจ๊นี่แม่งใคร มึงใช่มึงใช่ไหมภูมิ
เปล่านะผมเปล่า
โอ้แพ้ ขอแก้ตัวแก้มือนะ เด็กๆน้องๆหนูๆก็สามารถลอกเลียนแบบพี่ได้นะ แต่พี่ขอแค่น้องติดลิขสิทธิ์ก็พอ นะ
เนี่ย
<laughs>
เนี่ย ถ้าเกิดมึงทำผิดกฎ YouTube สักครั้งหนึ่งมึงไม่ได้เงินเดือนเลยนะ
กูผิดตั้งห้าคลิปแล้วเพื่อน ไป ไม่มีอะไรจะเสีย
ไอ้เหี้ยผิดท้ายคลิปมึงไม่ได้เงินเดือนแล้วแหละ
กูไม่ได้แล้วยอดซับกูแม่งตอนแรกๆก็ขึ้นนะตอนหลังๆมาตกตกยับอ่ะ
มึงไม่ต้องถามว่าว่าทำไมอ่ะ
เออไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมไม่มีใจอ่ะเอ้ยเหี้ยมาก็เจอกูเลย
แม่งไม่ได้ เหี้ย
ผีมึงไปดีมึงตามกูมาไหนตัว เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยผีน่ากลัวว่ะ
ไอ้ผีแม่งสวยว่ะ
เหมือนแบบอาจิโกะอะไรจิโกะอะไรเงี้ยเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
กูขอไปแล้วนะ นี่กูหนีมา
ใครอยู่ตรงนั้นวะแม่งอยู่ใกล้กูเลย
อาจิโกะมาดิเกะอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหตามกูจริงๆนะนะ นะ
มึงอย่าล่อมาทางนี้นะ
โอ้ย
ร้อย บอยช่องบอยเดียวดายของเราได้โดนไปที่เรียบร้อยอุ้ยผีสวยว่ะไอ้เหี้ย
ผีสวยมึงไปชอบมันซะนะ เฮ้ยใครก็ได้มาล่อล่อผีไปดี เฮ้ยผีแม่งเฝ้า ผีเสื้อ เฮ้ยมาดูผีเสื้อข้างเราไหมอ่ะ
มาดูผีเสื้อที่ห้องเราป่าว
แม่ง
ไอ้บอยไอ้บอย
เหลือจะเชื่อ มาช่วยกูหน่อยเร็ว
ผีเสื้อไอ้เหี้ย
เหลือจะเชื่อเอาเอา โอ้ ภูมิ
กูมาเชื่อเถอะโง่ๆเลย
เดียว เหลือจะเชื่อโอ้ย
ฮ่า
เย็ด
ยาก ยากไอ้ผีเหี้ยยาก
โหตรงนี้เป็นที่ที่มันเสี่ยงนะครับเนี่ย ข้างหลังก็ผูกปุ๊บบินขึ้นอวกาศไปเลย
โอ้ยยากยากจริง
ตายนะกูบอกนะกูไม่ช่วยนะ
โอ้โคตรชั่วกูสาวไปช่วยนะ
กูอะไร
กูสาวไปช่วยมันน่าไปช่วยเลยตายฟรี
เออเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยนะเออโอเค โอ้ภาระกูจริงๆเลยกูต้องไปช่วย
เฮ้ยผีไปแล้วอ่ะผีไปแล้ว
ผีไปไหนอะขออย่ามาหากูพอ แต่ผีแม่งน่ากลัวจริงนะตาย
ไปแล้วอ่ะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
มึงจะตายยัง
จะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออใกล้ตายค่อยมาบอกกูเด้อเดี๋ยวกูไป
เออกูใกล้ตายแล้วเนี่ย
เออเหรอ เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปแป๊บเดียว
กูเลยครึ่งหลอดแล้ว
เออกูใกล้ถึงแล้วกูใกล้ถึงแล้วเชื่อกูกูใกล้ถึงแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว นะ กูใกล้ถึงแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยกูใกล้ตายแล้ว ไอ้เหี้ย
เออเออกำลังเข้าซอยกำลังเข้าซอยแป๊บนึงดีกลับรถอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตาย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เสียใจด้วยว่ะ เสียใจด้วย
หนึ่งชั่วโคตรชั่วเลยอ่ะโอ้ทีมกูโคตรชั่ว
ก็กูกะจะไปช่วยมึงแล้วแต่ไม่ทัน
บอกว่าใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเออกูกำลังไปกูกำลังไปมันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะแม่งยืนอยู่ปั่นไฟอยู่แบบนั้น
<laughs>
กูกำลังไปกูกำลังไปกูใกล้ตายแล้วแม่งเลยครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มันก็ไม่มาสักทีกูรอตั้งนาน
มึงตายตาย
ข้ามนี่
มึงตามกูมาอยู่ใช่ไหม
โอ้ข้ามนี่ เดี๋ยวว่ามึงเห็นวิธีอะไรตามมา
เฮ้ย ใครโดนมัดวะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยววิ่งไปดูฮะ
แล้วผีแม่งก็คุมด้วยเด้อ
ตายแล้วแหละ
จบแล้ว
แพ้แล้วแหละ
กูอับอายไข่ขี้หน้าเขาวะ
เดี๋ยว ถ้าเกิดมึงเหลือคนเดียวใช่ปะ มึงสามารถลงออกจากที่นี่ได้เลย มันจะมีทางให้ลงอยู่อะ
เดี๋ยวผมพาชนะภายในวันนี้นะอีคนเฒ่าๆแก่ๆนะ มึงดูเอาไว้เด้อ
เชื่อกูนะ มึงอย่าไปช่วยเพื่อน แล้วมึงไปตรงที่อะไรวะ
หลุมหลบภัยอยู่ไหนวะ
เออนั่นแหละ มึงไปที่หลุมหลบไป
กูหาอยู่ครับไอ้นรก
กูก็เดินตามมึงอยู่ครับไอ้เหี้ย
อ้าไอ้เหี้ย กูตกใจหมดเลย
นี่มันเมียของเอเลนดอร์ชัด
อ้าว
ๆบุดเปล่า ไม่บุดเหรอ
โอ้แพ้แพ้
เดี๋ยว เดี๋ยวกูตรงให้ดูว่าว่าผีแค่ไหน
ชนะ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  ต้องชนะต้องชนะเอ้ผีแม่งหาเจอโอ้เกินไป
เรียบร้อย ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไปเขาไว้เขา
เออ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
จบคลิปแบบนี้เหรอวะ
เออ